ป้าอยุธยาครับแท็กทีมวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรรุมยำไอเข้ขวางความเจริญครับ วันนี้เพจก้าวไกลเคลื่อนไหวอีกครั้งครับได้มีการออกมาระบุข้อความว่าทุกคนคะแนวร่วมเพจและชาวอยุธยาแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์สีดาไล่จระเข้สื่อถึงการไล่เสนียดที่ขัดขวางความเจริญออกจากเมืองอโยธยาพร้อมสนับสนุนให้รัฐบาลเดินหน้าสร้างสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูง วันนี้ครับ 29 กุมภาพันธ์ที่รัฐสภา 3 สส พระนครศรีอยุธยาพรรคภูมิใจไทยรวมกันแถลงข่าวเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงสถานีอยุธยาครับ จากกรณีดังเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสสทวิพงศ์ได้มีการโพสต์คลิปที่ได้มีการลงพื้นที่ในชุมชนต่างๆเชิญชวนร่วมประชุมเรื่องผลกระทบรถไฟฟ้าความเร็วสูงและมีการทำโพลให้ประชาชนนะครับมีการแปะสติกเกอร์ว่าชาวอยุธยาเนี่ยต้องการสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงในรูปแบบใดระหว่างสถานีใต้ดินและสถานีลอยฟ้าก็เรียกได้ว่างานนี้นะครับเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากเลยครับ ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมทางเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรครับก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าทุกคนคะชาวอยุธยาไม่ทนผุดป้ายสนับสนุนการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงให้อยู่ที่เดิมวอนผู้คัดค้านโปรดเห็นแก่ประโยชน์คนอยุธยามากกว่าตัวเอง ซึ่งในป้ายนะครับระบุข้อความหลากหลายเลยนะฮะโดยบอกว่าโปรดเห็นประโยชน์คนอยุธยามากกว่าประโยชน์ตัวเองสถานีรถไฟไทยจีนอยู่ที่สถานีรถไฟเดิมคนอยุธยาอยากได้สถานีรถไฟความเร็วสูงอยู่ที่เดิมเทคโนโลยีสมัยใหม่อยู่ร่วมได้กับโบราณสถานสถานีรถไฟความเร็วสูงอยู่ที่เดิมครับล่าสุดครับคุณผู้ชมวันนี้เลยครับ 29 กุมภาพันธ์ฮะเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเคลื่อนไหวอีกครั้งครับได้มีการออกมาระบุข้อความว่าทุกคนคะแนวร่วมเพจและชาวอยุธยาแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์สีดาไล่จระเข้สื่อถึงการไล่เสนียดจันไรที่ขัดขวางความเจริญออกจากเมืองอโยธยาพร้อมสนับสนุนให้ทางรัฐบาลเนี่ยเดินหน้าสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงครับชาวบ้านบางคนนะครับได้มีการให้ข้อมูลกับทีมงานนะครับว่ารู้สึกผิดหวังกับสสก้าวไกลทั้งๆที่เลือกมาเองกับมือเห็นเป็นคนรุ่นใหม่อยากให้มาช่วยพัฒนาจังหวัดแต่ดันมาขัดขวางความเจริญเรื่องเนี่ยมีให้แก้ให้ช่วยเหลือชาวบ้านตั้งเยอะกลับไม่ทำและจะไม่เลือกพรรคก้าวไกลอีกแล้วครับงานนี้คุณผู้ชมตัวตึงเพจดังเหมือนจะมากันหมดเลยนะฮะทั้งคุณเคสามถุยกลุ่มสีดารวมถึงป้าอยุธยาครับโซเชียลเนี่ยต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไว้อย่างมากมายนะครับโดยบอกว่ายิ่งคัดค้านยิ่งแสดงให้เห็นว่าถ่วงความเจริญขนาดไหนความจริงบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องค้านหรอกรอตรวจสอบงบประมาณและการทำงานจะดีกว่าค้านได้ไร้สาระมาก นี่คือสิ่งที่ผมรอมานาน คนอยุธยาต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ด้วยตัวเองบ้าง ไม่ใช่ให้เด็กอมมือออกมาหาแสง สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่คือผลของความผิดพลาดที่เลือกสสเฮงซวยเข้ามาทำงาน ผลก็คือการขัดขวางความเจริญของท้องถิ่น แคมเปญอยุธยาตาสว่างเลือกตั้งครั้งหน้าดูดีๆนะครับ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมวันนี้ครับ 29 กุมภาพันธ์ที่รัฐสภานะครับ 3 สสพระนครศรีอยุธยาจากพรรคภูมิใจไทยนำโดยนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ ตามมาด้วยนางสาวพิมพฤดาตันจลาลักษณ์สสพระนครศรีอยุธยา นายประดิษฐ์สังขจาย สสพระนครศรีอยุธยา ได้มีการร่วมกันแถลงข่าวเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งดำเนินการสร้างรถไฟความเร็วสูงสถานีอยุธยา โดยนายสุรศักดิ์นะครับกล่าวว่าเรา3คนเนี่ยพร้อมกระบอกเสียงแทนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกท่าน ในการดำเนินการผลักดันโครงการสร้างรถไฟความเร็วสูงในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นในสภาผู้แทนราษฎรหรือแม้แต่ในชั้นกรรมาธิการ เพื่อผลักดันและเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเร่งเดินหน้าโครงการสร้างรถไฟความเร็วสูงสถานีอยุธยา เพราะการสร้างรถไฟความเร็วสูงนั้นนะครับจะสร้างประโยชน์ต่อชาวอยุธยา เนื่องจากการเดินทางที่สะดวกรวดเร็วจะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์เชื่อมต่อการค้าการลงทุน เกิดการพัฒนาโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวอีกด้วยครับ เพราะเมื่อการเดินทางสะดวกสบายก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งจากในประเทศและต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ทำให้คุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยาเนี่ยดีขึ้นนะครับ ทั้งนี้ครับหากยิ่งโครงการเดินหน้าล่าช้าเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยและประเทศไทยเนี่ยเสียโอกาสในหลาย ๆ ด้านด้วยครับ การพัฒนากับการอนุรักษ์เนี่ยสามารถทำควบคู่กันได้ในหลายประเทศเนี่ยก็มีการสร้างรถไฟใกล้กับมรดกโลก เช่นสถานีรถไฟเมืองโคโลนประเทศเยอรมนีที่ตั้งติดกับวิหารเมืองโคโลน ซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าแก่และขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เมื่อออกจากสถานีรถไฟเดินเท้า 5 นาทีก็ถึงวิหารเมืองโคโลนแล้วครับ วัดโทจิก็เป็นวัดเก่าแก่ที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาติไว้อย่างมากมาย ตั้งอยู่ใจกลางเมืองโตเกียว ท่ามกลางความเจริญของประเทศญี่ปุ่น จากความสำคัญทางประวัติศาสตร์ องค์การยูเนสโกจึงขึ้นทะเบียนวัดโทจิให้เป็นมรดกโลก ซึ่งใช้เวลาเดินเท้าจากสถานีรถไฟเพียง 10 นาทีก็ถึงวัดแล้วเป็นต้นครับ หรือตัวอย่างจากประเทศอื่นๆ เช่นเยอรมนีและญี่ปุ่นเนี่ยสะท้อนให้เราเห็นนะครับว่าการพัฒนากับการอนุรักษ์เนี่ยมันสามารถทำควบคู่กันได้ครับ พวกเราสสเมืองอยุธยาทั้ง 3 คนไม่รอที่จะช่วยกันสร้างความเจริญให้กับชาวอยุธยา ขอเป็นกระบอกเสียงแทนชาวอยุธยานะครับ พร้อมจะประสานงานและเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งดำเนินการสร้างรถไฟความเร็วสูงสถานีอยุธยาโดยเร็วครับ และทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะครับลูกเพจของเรามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะฮะ